มึงหมูทอดป้าตามบางแควเจ้าดังสูตรกรอบชุบน้ำจิ้มลับถังแซบเกรดบรรทัดทองแดงหมูทอดไวรัลร้านดังตัวย่อป้าตามบางแควย่านบรรทัดทองแดงเฮ้ยสรุปกูต้องโบกรถไปบางแควหรือบรรทัดทองแดงกันแน่วะหมูทอดชุบแป้งทอดแป้งกรอบฟูสุดลับที่สาขาเกรดของแท้จะต้องจบท่า
เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
finale จุ่มชุบเคลือบในบ่อน้ำจิ้มโบราณสามรสในตำนานที่สาดผสมพร้อมถั่วและผักชีแบบชุ่มฉ่ำช่องปากและต้นทุนเดี๋ยวนะป้าตามบางแควบอกให้สไลด์อีหมูสันนอกเป็นแผ่นประมาณนี้ปะวะเอาล่ะหลังเลื่อยเสร็จนางบอกให้ใส่ผงปรุงรสน้ำปลาซอสหอยน้ำตาลพริกไทยสูตรป้าตามไม่ได้บอกว่าต้องหมักกี่นาทีก็จับหมักทิปตอนในกระทะแม่งเลยละกันเอาล่ะน้ำจิ้มป้าตามสุดลับเพราะที่ร้านไม่เคยจดลงกระดาษนางบอกให้ผสมน้ำน้ำตาลปี๊บน้ำตาลน้ำส้มสายชูเกลือผงนัวและคนให้เข้ากันพอเดือดนางบอกให้ใส่พริกแดงสับแล้วคนต่อจนข้นขึ้นประมาณนี้ปะวะป้าตามบอกต้องจับเสียบตรึงเสาน้ำมันอีหมูด้วยละวะเดี๋ยวนะพุทธขึ้นโทลงพุทธลงโทขึ้นกันแน่วะล่ะสูตรลับเสาน้ำมันพุทโธประมาณนี้ได้แล้วปะวะเอาล่ะต่อไปแป้งทอดสูตรลับอีกแล้วเหรอวะนางบอกให้ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นจัดและตีให้เข้ากันนางบอกไฟกลางน้ำมันร้อนแล้วก็จับอีหมูเสาน้ำมันไปวิดกับแป้งอีหมูมือมุดลงไปในแป้งให้มิดสิวะยอมมิดก็จับวิดตักอาบแม่งเลยละกันสองมือรีบมาเข้าคิวตักอาบน้ำมนต์เร็วๆสิวะ
ที่ เฮ้ย เอา ไทย ที กัน น้ำ กัน เฮ้ย เฮ้ย หรือ เอา เอา นะ เอา ไม่ เอาอีก เอาชิบหายละ
ระดับบ่อน้ำมนต์จะพอตักอาบกับอีหมูบรรทัดทองแดงไหมวะ
ขอเชิญปังโคศกวัน
ปักกิ่งวันหยุดอยากทำขนมปักใจสามีแต่ skill มีแค่ปักชำที่สวนหลังครัวเปิดปักขนมเวเฟอร์กรอบเคลือบซอสช็อกโกแลตเข้มข้นซอสนมหอมละมุนนัวเต็มกรอบสนั่นสะเทือนหูทุกอณูปักลงกาแฟพักเบรกจะปักลงขนมเมนูไหนปังสร้างภาพได้ในพริบตาเอาล่ะทอดจนสีเหลืองทองจิ้มไหหลอดแล้วใส่ถั่วกับผักชี
แต่ แค่ กิ่ง และ แท่ง จะปัก หรือ ก็ ปักกิ่ง น้ำ เสร็จแล้วจ้า
หุยมือหมูทอดป้าตามกับช็อตส่งน้ำในตำนานน่ากินมากอะ หุยมึงแป้งกรอบฟูละมุนฟันเนื้อหมูนุ่มในละมุนแผ่นเคลือบอาบน้ำจิ้มแห่งความลับรสหวานน้ำเปรี้ยวเค็มเผ็ดตามเข้มข้นฉ่ำมากอะหายและสูตรลับสาขาลับจะขโมยสูตรป้าบอกรสกับท่าไม่ไงวะ
หน้า ลิ้น ชิบ และ